นะครับผมมีทางลับนะครับถนนอ่อนนุชนะครับถ้าตัวนี้เรามาจากเส้นบางนานะแล้วเราก็มาทางถนนอ่อนนุชนะครับเลียบมอเตอร์เวย์นะครับแต่ทางนี้ต้องระวังหน่อยนึงก็คือจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันต้องขับรถลอดใต้สะพานนะครับรถคันไหนที่เป็นไฮบริดต้องระวังครับตัวธรรมดาไม่ต้องระวังมากนะครับผมแต่ถ้าไฮบริดรถจะสูงกว่าปกติประมาณนิ้วหนึ่งนะครับซึ่งถ้าลอดใต้สะพานต้องระวังให้ดีนะครับแล้วมองฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นถนนกาญจนาเห็นไหมครับที่วิ่งตรงไปบางปะอินต่อซึ่งจริงๆมาได้ทั้งสองทางถ้ามาทาง Google Map Google Map ก็จะให้มาทางนี้เพราะมันจะสั้นกว่าแต่ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่รถเป็นไฮบริดหรือรถที่มันสูงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสะพานตัวนี้มันมีความสูงแค่190ซึ่งถ้าเลย190แล้วอาจจะโดนคูดได้นะครับแล้วก็ช่วงฝนตกหนักนะครับก็ระวังน้ำท่วมที่เราลอดใต้สะพานนะครับผมนะครับอาจจะไอ้นั้นได้ต้องระวังใครที่เดินทางมามีข้อสงสัยก็สามารถโทรสอบถามสำนักแต่ง GODTOWA ได้ตลอดเวลาลอดใต้สะพานแล้วนะครับผมมีป้ายบอกว่า190 เมตรนะครับผม .90 ถ้าช่วงน้ำท่วมก็ต้องระวังนะครับผมฝนตกนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ เราได้ไฟรุ่นใหม่ครับสว่างแจ่มเลยครับ LED ครับผม โอ้มีโฆษณาด้วยเนี่ย ครับแล้วก็กลับรถอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นทางลัดเร็วแต่ถ้าไม่ชำนาญทางก็แนะนำทางปกติได้ ขับจากตรงนี้ก็ประมาณสัก 3-4 โลก็จะถึงร้าน GODTOWA แล้วครับผมตรงอย่างเดียวบรรยากาศก็จะมีเกี่ยวเรื่องของเซเว่นมีร้านอาหารนะครับมีสวนอาหารนะครับก็ของกินไม่ขาดนะครับสายช้อปปิ้งต้องมาได้เลยนะครับแล้วก็มีนวดมีเซเว่นมีคาเฟ่มีข้าวแกงมีอาหารอีสานครบแล้วครับแถวที่ร้านเรานะครับมีร้านอาหารบึงใหญ่ นี่เขามาถึงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวตรงขวาตรงนี้ครับลงสัตว์ประเวศนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ประมาณ400 เมตรก็ถึง GODTOWA แล้วนะครับผมเดี๋ยวครับบรรยากาศก็จะมีร้านของกินนะครับมีปั๊มบางจากนะครับมีร้านอาหารมีโลตัสมีเซเว่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าสำนักแต่ง GODTOWA แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ร้านเราปิดอยู่ <laughs> มาถ่ายตอนกลางคืนนี่ครับผมนี่